สงกรานต์ปีนี้มอเตอร์เวย์หมายเลข หก บางปะอินนครราชสีมา มีแผนเปิดให้บริการฟรีชั่วคราวเพิ่มเติมในส่วนด้านซ้ายทาง ช่วงหินกองปากช่องครับ ปัจจุบันมอเตอร์เวย์หมายเลข หก บางปะอินนครราชสีมา เปิดให้ทดลองวิ่งฟรี ระยะทางประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร ตั้งแต่ช่วงอำเภอปากช่องถึงทางเลี่ยงเมืองนครราชสีมา ปัจจุบันได้เร่งก่อสร้างเส้นทางในช่วงหินกอง สระบุรี ปากช่อง เพื่อสามารถเปิดให้บริการทดลองวิ่งฟรี เพิ่มเติมเป็นการชั่วคราว ในส่วนด้านซ้ายทาง ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ การเปิดให้ทดลองวิ่งฟรีนี้นะครับ ถือเป็นการเพิ่มทางเลือก ช่วยอำนวยความสะดวกรวมถึงแบ่งเบาปริมาณการจราจรที่หนาแน่น บนถนนมิตรภาพ และเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของภูมิภาคอีกด้วยครับ
สนับสนุนโดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง